สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปจับแกจับน้ำแกงตรงนี้ก็ใช่
มื้อนี้ มาเฮ็ด คอก คอกงัวเนาะค่ะ คอกนี่ก็ให้มาอยู่นอกบ่ให้ไปอยู่ร่วมกัน สมาชิกใหม่เฮากำลังสิเกิดเนาะค่ะก็เลย ย่าน พอคอกเขามันมีปัญหาแล้วเฮาก็เลยยันเนาะค่ะเฮาก็เลยแยกแยกคอก แยกคอกให้เฮากำลังกางมุ้งเนาะค่ะมุ้งกันยุง ใส่ด้านบนแล้วก็ใส่ด้านข้างน้ำเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาอยู่ทงยุงก็ให้ นี่เนาะค่ะพาพี่น้องชมคอกใหม่ต้อนรับสมาชิกใหม่ ตอนนี้งัวกะประมาณวันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะจ้างสิคลอดกะ สิคลอดก่อนหรือว่าคลอดหลังกะ รอรุ่นเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง แม่สอยทองที่เพิ่นกำลัง หามือหาวันคลอดอยู่เนาะค่ะอันนี้กะแม่สอยทองเนาะค่ะ เฮากะต้องเตรียมไว้เนาะค่ะเพราะว่า งัวหน่อยเฮาตัวหนึ่งกะ เป็นลัมปีสกินเฮาก็เลยแยกเนาะค่ะแยกให้เขามาอยู่แต่เขาให้เขาอยู่ ส่วนนี้ค่ะบ่ให้ไปอยู่ ร่วมกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลัมปีสกินเขาก็เกิดแต่กับงัวหน่อยเนาะค่ะ งัวหน่อยสามสี่เดือนนี่ ตอนนี้บ้านเฮาก็ตายหลายตัวแล้วส่วนมากก็สิเป็นแต่งัวหน่อยจ้ะ นี่ค่ะเฮาก็เลยแยกเนาะค่ะแยก แยกเตรียมไว้ แม่สอยทองคลอดมือใดเฮากะ สิได้เอามาไว้ คอกไม้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือคอกไม้ นี่ค่ะ เตรียมเตรียมทุกอย่างเนาะค่ะเพราะว่า ถ้างัวเฮาบ่มีลูกมีไผหยังเฮาก็เอาไปร่วมกันได้อยู่ นี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวมือแม่สอยท่องคลอดเนาะค่ะแม่วันกะสิมา ให้เบิ้งลูก ลูก ลูกอ่าของตัวใดเฮือเฮาเอาเฮาลงตอนนั้น
ไว้
อันนี้ก็ลูกของซีไว้ เฮากับผสมซีไว้ไว้เนาะค่ะ
ให้คนที่สาวคนนั้น
อันนี้ก็เป็นลูกของแม่สอยคือกันค่ะ อันนี้ก็ลูกของซีไว้ นี่ค่ะ อันนี้ก็ลูกของแม่สอย น้องแม่สอยกะ ซีไว้คือกันจ้ะ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวแม่ซอย ท้องคลอดย่ำใดเฮาสิมา อัปเดตให้เบิ้งเนาะค่ะตอนนี้เฮาก็ให้เบิ้ง ตะคอกตอนรับสมาชิกใหม่เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ